สวัสดีครับ วันนี้ TheMacho Tech จะมาพูดถึง laptop ใครเป็นสายทำงานออฟฟิศหรือว่านอกสถานที่ หรือว่าต้องการ laptop หนึ่งตัวที่เป็นแบบ all in one ในการใช้งานเลย แล้วมันมีขนาดที่พกพาได้สะดวก ผมขอแนะนำเจ้านี้เลยครับ Dell Inspiron 7000 Series นะครับสำหรับจุดเด่นของเจ้าตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นวัสดุแบบอลูมิเนียมทั้งเครื่อง และมันมีขนาดที่พกพาสะดวกมากเลย แล้วสามารถใช้งานเครื่องเดียวครบจบได้อย่างสบายโดยที่เราไม่จำเป็นต้องพกแท็บเล็ตอีกเครื่องหนึ่งเลย เราจะเห็นว่ามีความบางในระดับหนึ่งเลยนะ คือไม่ได้หนาจนเกินไปพกพาได้อย่างสะดวก แล้วก็ตัวเครื่องที่ออกแบบได้สวยงามดูพรีเมียมมากๆ กับสีแบบ matte หรือก็คือสีแบบด้านๆนะครับทำให้พวกรอยนิ้วมือต่างๆเนี่ยเวลามันติดมันจะเห็นได้ไม่ชัดเหมือนแบบพวกอลูมิเนียมที่แบบเป็นผิวมันๆอะไรทำนองนั้นนะครับ ส่วนน้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยก็มีน้ำหนักที่ไม่หนักมากเลย มีน้ำหนักอยู่ที่ 1.39 กิโลกรัมนะครับ ส่วนพอร์ตต่างๆที่เขาให้มาเนี่ยก็จะมาพร้อมกับ USB 3.1 แบบ Type A 1 อัน แล้วก็ Audio Jack 3.5 มม 1 อัน แล้วก็จะมีช่องเสียบ SD card ให้เราอีก 1 ช่องนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะมี USB-C Type C ซึ่งถ้าเกิดใครที่มีอะแดปเตอร์เป็น 65 วัตต์ขึ้นไปของมือถือที่เราใช้อยู่ปัจจุบันใช่ไหมก็สามารถเอามาชาร์จกับ laptop เครื่องนี้ได้เช่นกันทำให้การพกพาสายต่างๆเนี่ยมันสะดวกมากยิ่งขึ้นเลยสำหรับใครที่ใช้ Type C ในมือถือด้วยเนาะสำหรับอีกพอร์ตหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น HDMI 2.0 เนาะแล้วก็พอร์ตสุดท้ายพอร์ตชาร์จนะครับโอเคครับเรามาดูที่บานพับของตัว Dell กันก่อนเนาะซึ่งบานพับของ Dell เนี่ยเราจะสังเกตว่ามันจะมีตัวเหมือนแบบเป็นยางเนี่ยเอาไว้รองที่ด้านข้าง เพราะว่าเวลาที่เรากางเครื่องนะครับของ Dell เนี่ยเจ้าตัวยางเนี่ยเวลาเรากางขึ้นเราวางกับพื้นใช่ไหมมันก็จะคอยดันเครื่องเนี่ยให้เป็นองศาที่มันพอดีกับเวลาเราเอามือวางใช้งานคีย์บอร์ดเนี่ยมันก็จะสบายกว่าแบบเป็นพื้นระนาบแนวตรงนะครับเรามาต่อกันที่ด้านในของเจ้า Dell Inspiron กันต่อนะครับ เจ้าตัว Dell Inspiron 7000 Series เนี่ยมันมาพร้อมกับความปลอดภัยด้วยสแกนลายนิ้วมือที่ปุ่ม power เนอะแต่ว่าข้อดีของเจ้า Dell Inspiron 7000 Series ตัวนี้เลยก็คือมันฉลาดมากเวลาเราปิดฝาอยู่ แล้วเราไม่ได้เปิดเครื่องไว้ใช่ไหมพอเราเปิดฝาขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเปิดเครื่องให้เราออโต้ทันที โดยที่เราไม่ต้องไปกดปุ่ม power ซึ่งอันเนี้ยผมคิดว่ามันสะดวกมากเลยนะ ส่วนตรงคีย์บอร์ดของเจ้า Dell Inspiron 7000 Series ตัวนี้ก็จะมี backlight keyboard ให้เราด้วย ซึ่งเวลาที่เราใช้งานในที่แสงน้อยหรือว่าที่ไม่มีไฟเนี่ย เจ้าตัวนี้เราก็สามารถเปิด backlight keyboard ใช้งานได้อย่างสบายใจ โดยที่เราไม่ต้องพะวงว่าเราจะมองไม่เห็นแป้นคีย์บอร์ดนะครับ และส่วนตรง touchpad ของเจ้า Dell Inspiron 7000 Series ตัวนี้ก็มาพร้อมกับ Multi Touch ใช้งาน 3-4 นิ้วได้อย่างสบายๆ เวลาเราทำงานเนาะ ส่วนหน้าจอของเจ้า Dell Inspiron 7000 Series เนี่ย อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าใครที่เป็นสายทำงานกราฟิกทำงานด้านภาพต่างๆ ก็คงจะรู้อยู่แล้วว่า Dell เขาเด่นเรื่องของจอ เจ้า Dell Inspiron 7000 Series ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ จอของเจ้า Dell Inspiron 7000 Series ตัวนี้ก็ให้ภาพที่สีสันได้สวยงามจริงๆ เป็นความละเอียด Full HD นะสำหรับรุ่นที่ผมใช้อยู่เนี่ย รวมถึงใครที่เวลาเราไปไหนอ่ะเราต้องพก laptop เครื่องหนึ่งพกแท็บเล็ตเครื่องหนึ่งใช่ไหมต่อไปเราใช้เจ้า Dell Inspiron 7000 Series ไม่ต้องละเครื่องเดียวอยู่ตัวเลย เพราะว่ามันกางได้ 360 องศาครับปึ๊บ อย่างนี้ แล้วพอเรากางเป็นอย่างเงี้ยเราก็สามารถใช้งานเจ้า Dell Inspiron 7000 Series เป็นแท็บเล็ตได้เลย ใครที่แบบเป็นสายครีเอทีฟหน่อย สายวาดรูปสายอะไรเงี้ย Dell Inspiron 7000 Series มาพร้อมกับปากกาในตัว คือเราไม่ต้องไปซื้อปากกาเพิ่ม มีปากกาให้เรามาในชุดเลย มันติดอยู่กับตรงขอบหน้าจอเลย คืออันนี้ครับ ผมจะดึงให้ดู มันจะเป็นแม่เหล็กนะครับ เป็น magnetic เอาไว้ติด อย่างเงี้ยก็เกาะแน่น เรียกได้ว่าแบบติดหนึบแน่นโดยที่เราไม่ต้องพะวงว่าเวลาใช้งานโหมดแท็บเล็ตเนี่ยแล้วปากกามันจะเด้งออกหรือว่าหายไม่เกิดแน่นอน มันแน่นมากๆ ส่วนตรงปากกาเนี่ยก็จะมีปุ่มให้เรา 2 ปุ่ม เป็นคำสั่งในการใช้งานด้วย แล้วก็ตรงปากกานะครับก็รองรับแรงในการขีดเขียนด้วยนะครับ คือใครจะใช้วาดรูปใช้จดงานเลคเชอร์ต่างๆ ใช้ทำงานแบบ AutoCAD อะไรเงี้ย ก็คือสามารถเอาปากกาเนี่ยเอาอยู่ได้อย่างสบายใจเลย ด้านการใช้งานนะครับ Dell Inspiron 7000 Series ตัวเนี้ยมาพร้อมกับ Intel Core i7 Gen 10 แล้วก็ Intel Core i5 70 ให้เลือก 2 ออปชัน รวมถึงหน้าจอของเจ้า Dell Inspiron 7000 Series ตัวนี้เช่นกัน ในรุ่นเริ่มต้นของ i5 เนี่ยจะเป็นหน้าจอแบบ Full HD Touchscreen เหมือนกัน แล้วก็ถ้าเป็นออปชันของ Intel Core i7 เนี่ยเราจะได้หน้าจอเป็น 4K เลย ซึ่งถ้าเกิดใครที่ต้องการหน้าจอที่มีความคมชัดมากๆ ก็สามารถเลือกออปชันไปเป็นตัว 4K ได้ แต่ถ้าเกิดใครคิดว่า Full HD เพียงพอแล้ว เจ้าตัวออปชันทั่วไปก็สามารถใช้งานได้อย่างสบายใจนะครับ ส่วนเนื้อที่ด้านในเนี่ยมันมาพร้อมกับเนื้อที่มากถึง 512 กิกะไบต์ถือว่าเยอะมากๆเลยนะ กับ laptop ในขนาดเล็กขนาดนี้ แล้วก็ใช้งานแบบ all in one ได้ในเครื่องเดียวเลย ซึ่งเนื้อที่ด้านในเป็น SSD M2 ด้วย เรียกได้ว่าตอบโจทย์เรื่องของความเร็วได้อย่างสบายใจนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะถ้าเกิดมีอะไรก็สามารถมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนคุยกันได้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ